มาดูวิธีการขยายชุดแบบทั้งตัวนะคะ อย่างที่เพื่อนๆค่ะเห็นภาพไปนะคะ คืออันนะก็ได้แทรกผ้าเข้าไปตรงบริเวณด้านข้างเนาะ แล้วก็ตรงบริเวณแขนค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ ผ้าที่อันนะคะมาต่อก็คือลูกค้าเนี่ยหาผ้ามาเองนะคะ คือด้วยความที่ของเดิมของเขานะคะ คือเขาจะเป็นชุดนะคะ คือเป็นเสื้อกางเกงค่ะที่ตัดมาเป็นแบบเซตเดียวกัน แล้วก็เนื้อผ้านะคะ มันจะเป็นเนื้อผ้าที่เหมือนกันนะคะ แล้วเวลาที่เราค่ะเอาผ้าที่เป็นเนื้อเดียวกัน ผ้าที่เหมือนกันมาต่อค่ะงานเนี่ยมันจะออกมาค่อนข้างที่จะเนียนมาก ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็คือเอาผ้ามาเองเนาะ โจทย์ที่ได้รับค่ะก็คือเขาต้องการขยายนะคะ ช่วงของลำตัวนะคะ ลำตัวนะคะ ตั้งแต่อกจนมาถึงชายนะคะ ขยายนะคะอยู่ที่ 3 นิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะ รอบตัวเลย แล้วก็ในส่วนของแขนเสื้อค่ะ ตั้งแต่วงแขนนะคะ ขยายลงมาจนถึงปลายสุดนะคะ อยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ ตัวนี้เราก็ได้รับโจทย์ที่จะต้องแก้ไขตามนี้เนาะ อันดับแรกค่ะ ที่เราจะต้องแก้ไขก็คือ ให้เรานะคะเลาะค่ะ ส่วนของที่เป็นตะเข็บด้านข้างก่อนนะคะเดี๋ยวอันขอย้อนกลับไปก่อนที่จะแก้ไขเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราค่ะเลาะค่ะ ส่วนของที่เป็นตะเข็บด้านข้างตรงนี้เลาะออกทั้งหมดเลย ตรงนี้นะคะเลาะออกหมดเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงบริเวณใต้วงแขนนี่นะคะ ก็คือเลาะออกทั้งหมดเลย ตรงนี้นะคะ พอหลังจากนั้นค่ะ ในส่วนของบริเวณตรงนี้ใต้วงแขนตรงนี้เรานะคะจำเป็นจะต้องเลาะค่ะ ออกสักประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ ของวงแขน ตัวนี้นะคะเลาะออกเลย แล้วพอเราเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตวาดให้ดูเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะได้หน้าตาที่แขนเนี่ยถูกแยกมาแบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้คือส่วนของลำตัวเสื้อนะคะ พอทีนี้ค่ะ ส่วนของแขน ส่วนของลำตัวนะคะ ถูกเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นค่ะ เราก็มาทำการตัดผ้านะคะ ก็คือของลำตัวเราต้องการที่จะแทรกผ้าเข้าไปใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ อันก็จะต่อเป็นผ้าแถบตรงเลย เพราะเรานะคะจะต้องต่อแบบยาวลงมาเลยค่ะ ก็คือเรานะคะ ลูกค้าต้องการขยายอยู่ที่ 3 นิ้วใช่ไหมคะ ผ้าตรงนี้เราจะไม่ได้ตัดอยู่ที่ 3 นิ้วเป๊ะนะ เราจำเป็นจะต้องเผื่อในการเย็บตะเข็บด้านข้างตัวนี้ด้วยนะคะ 2 ฝั่ง ฉะนั้นนะคะ ความกว้างของผ้าตรงนี้เราจะตัดนะคะ บวกไปอีกครึ่งนิ้ว ก็คือจากของเดิม 3 นิ้วมันจะ ได้อยู่ที่ 3.5 นะคะ 3.5 ตรงนี้ค่ะ ความกว้าง 3.5 แล้วก็ความยาวนะคะ เท่าไหร่ก็คือให้วัดจากตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตั้งแต่ช่วงอกนะคะ ลงมาจนถึงชายเลยว่าเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นความยาว ผ้าตัวนี้นะคะ เราจะตัดอยู่ที่ 2 ชิ้น ถ้าหากว่าตัวนั้นนะคะ มีซับในด้วย เราก็จะต้องตัดอยู่ทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ก็คือฝั่งด้านนอกนะคะ ซ้ายขวา 2 ชิ้น แล้วก็ฝั่งด้านในค่ะ ที่เป็นซับในอีก 1 2 นะคะ ก็รวมแล้วเนี่ย คือเราจะต้องตัดผ้าเป็นแถบแบบนี้ค่ะ อยู่ที่ 4 ชิ้นนะคะ โอเคเนาะ และทีนี้ค่ะ ส่วนของที่เป็นใต้ท้องแขนตรงนี้ค่ะ ก็คือลูกค้าต้องการขยายอยู่ที่ 2 นิ้วใช่ไหมคะ แน่นอนเราจะไม่ได้ตัดผ้าที่ 2 นิ้วเป๊ะ เรานะคะ จะต้องตัดผ้าอยู่ที่ 2.5 นี่นะคะ มันก็จะเป็นผ้าที่ เป็นแถบยาวเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะ ผ้าแถบยาวเหมือนกันค่ะ ความยาวก็คือวัดจากตรงใต้วงแขนค่ะ ลงมาเท่าไหร่นะคะ ก็คือเป็นส่วนของตรงนี้ค่ะ เท่าไหร่ก็แล้วแต่ เนาะ แล้วก็ความกว้างของตรงนี้ค่ะ ก็คือจะอยู่ที่ 2.5 นะคะ ถ้าเกิดว่าเสื้อตัวนั้นนะคะ มีซับในด้วย เราจำเป็นจะต้องตัดเนี่ยอยู่ที่ 4 ชิ้น ก็คือชิ้นด้านนอกนะคะ 2 ชิ้นซ้ายขวาเนาะ แล้วก็ส่วนที่เป็นของซับในค่ะ ก็คือเป็นอีก 2 ชิ้นซ้ายขวารวมเลยเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ 4 ชิ้น อย่างของตัวนี้ค่ะ ลูกค้าเขาไม่ได้มีซับในนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อันต่อผ้าค่ะ อันก็จะตัดแขนเนี่ย2ชิ้นเนาะ แล้วก็ช่วงลำตัวค่ะ ก็คือ 2 ชิ้นนะคะ โอเค ดูว่าเสื้อของเพื่อนๆ หรือว่าชุดที่เราจะมาต่อเนี่ยนะคะ เราจะต้องตัดผ้าเนี่ยอยู่ที่กี่ชิ้นนะคะ ก็คำนวณก่อนตั้งแต่แรก แล้วพอเราค่ะตัดผ้าออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ เราก็เอาผ้าที่เป็นส่วนของลำตัวนะคะ ที่เป็น 3 นิ้วเนี่ย มาเย็บต่อนะคะ ส่วนของตรงนี้ค่ะ ช่วงลำตัว ตรงนี้นะคะ เย็บต่อเข้าไปเลย อันนี้คือ3 นิ้วนะคะที่ได้ ทีนี้ค่ะ ส่วนของตัวเสื้อ ส่วนตัวแขนเสื้อก็วัด ก็แทรกผ้าเข้าไปนะคะ ยาวเลย เป็นแถบยาว ตัวนี้ก็คือแทรกผ้าอยู่ที่ 2 นิ้วใช่ไหม ทีนี้ค่ะ พอหลังจากที่เรา ทำการแทรกผ้าทั้งสองข้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนาะ ทีนี้ค่ะ ต่อจากนั้นส่วนของที่เป็นแขนเสื้อตัวเนี้ย เพื่อนๆสังเกตดูไหมว่า ลำตัวเนี่ยเราขยายอยู่ที่ 3 ใช่ไหมคะ ส่วนแขนเราขยายอยู่ที่ 2 ฉะนั้นนะคะ ความกว้างที่เราขยายเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะ ฉะนั้นนะมันจะทำให้ช่วงของแขนเสื้อตัวนี้ค่ะ เล็กกว่าของช่วงลำตัวที่เป็นอกตรงนี้นะคะ ฉะนั้นมันจะต่อเข้าไม่ได้ละ วิธีการค่ะก็คือให้เรานะคะทำการคว้านวงแขนตรงนี้นะคะ เพิ่มเติม วัดลงมานะคะ จากตรงนี้นะคะ วัดออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็คว้านวงแขนค่ะ เพื่อให้มันกว้างขึ้น ตรงนี้นะคะ พอมันกว้างขึ้นเสร็จเรียบร้อยค่ะ มันก็จะสามารถที่จะเย็บต่อตรงนี้ได้แล้ว เดี๋ยวอธิบายใหม่นะคะ อันนี้สมมติว่าเป็นแขนเสื้อเนาะ อันนี้คือแขนเสื้อ แล้วเราค่ะ แทรกผ้าเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยมันห่างกันอยู่ที่ 1 นิ้ว เพราะว่าตัวลำตัวเนี่ยค่ะ เราขยายอยู่ที่ 3 ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวแขนเราขยายอยู่ที่ 2 มันมีความห่างกันเนี่ยอยู่ที่ 1 นิ้วใช่ไหมคะ ในส่วนของ 1 นิ้วนะคะ ก็วัดเข้ามาจากตรงเนี้ย ริมของใต้วงแขนตรงนี้ค่ะ วัดเข้ามา 1 นิ้วตรงนี้นะคะ ได้ตำแหน่งตรงนี้สมมติต่อจากนั้นค่ะ เราก็ทำการคว้านวงแขนนะคะ ตรงนี้ค่ะ เพิ่มเข้ามา ฟึบแบบนี้มันก็คือจะได้วงแขนนะคะ ที่กว้างขึ้นแบบนี้นะคะ พอทีนี้ค่ะ พอวงแขนเนี่ยมันกว้างขึ้นเสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้มันก็สามารถที่จะมาเย็บอะค่ะ รับกันได้ละ นี่นะคะ พอหลังจากแก้เสร็จแล้วมันก็จะได้แบบนี้ มันก็จะมาเย็บต่อกันค่ะ เย็บรับกันได้ละ เพราะว่ามันมีความกว้างที่มันเท่ากันเนาะ ระหว่างช่วงลำตัวกับช่วงแขนนะคะ แล้วพอทีนี้ค่ะ พอเราหลังจากที่เราเอามาประกบกันเสร็จแล้วเราก็เดินเส้นเย็บนะคะ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายเนาะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ก็ทำการแบบสอยนะคะ ปลายแขนแล้วก็ ชายเสื้อค่ะ แค่นั้นเองค่ะสำหรับวิธีการขยายทั้งตัวนะคะ ลองไปปรับใช้กันนะคะ หัวใจหลักก็คือเรานะคะจำเป็นจะต้องคำนวณผ้านะคะ ให้มันได้ตามไซส์ที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ดูว่าตรงไหนถ้าเกิดมันไม่เท่ากัน เราก็จำเป็นจะต้องคว้านนะคะ เพิ่มเติมเนาะโอเคค่ะ ขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้เลยค่ะ ลองดูค่ะ